และตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานกรรมการวันนี้ท่านให้เกียรติมาในการออกรางวัลครั้งนี้นะครับท่านอายุธสินทบพันธ์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านได้เป็นประธานกรรมการและก็ที่สำคัญได้เห็นถึงขั้นตอนในการออกรางวัลฮะ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเป็นประธาน
ครับ
ที่ ออกสลากรางวัลนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามีกระบวนการที่ดีนะ
ครับ
ขั้นตอนต่างๆตั้งแต่ตรวจอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ ว่ามาตรฐานแล้วก็วิธีการ ในแต่ละขั้นตอนค่อนข้างละเอียดนะครับ
ครับ
ก็ดูแล้วมีความโปร่งใสมีมาตรฐาน
ครับ
ในการออกรางวัลนะครับก็ สร้างความเชื่อมั่น
ครับ
ในสังคมและประชาชนได้นะครับในเรื่องของการออกสลากรางวัล
ครับ
ในครั้งนี้และครั้งหลายๆครั้งถ้าเป็นกระบวนการตามนี้นะครับ
ครับประชาชนมั่นใจได้เลยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณนะฮะท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวสักครู่นะขออนุญาตย้ำนะครับสำหรับการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจะเลื่อนการออกรางวัลจากวันที่ 16 กุมภาพันธ์เนื่องจากตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชาเลื่อนการออกรางวัลเป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับส่วนช่วงนี้หมดหน้าที่ของผมสิบสกุลแล้วนะฮะขออนุญาตที่จะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ครั้งที่10 00